I would like to know what does it mean of considerate.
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 อีกคำหนึ่งก็คือ generous.
สุภาพมาก ใช่ไหม
No. No.
อันนั้นมัน gentle ถ้าถามว่าสามีมีเมียน้อยได้ไหม อันนั้นคุณจะเห็นเลยว่า
Not generous.
นอก นอกจาก generate ไม่ไม่นัด generate และยังใจอำมหิตด้วยค่ะ
<laughs> Andrew Biggs.
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ I would like to know what does it mean of considerate.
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 Considerate เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจสำหรับคนไทยนะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนจำเอาไว้ เพราะว่ามันจะเป็นคำที่เราใช้อธิบายความรู้สึกที่คนไทยคิดว่าฝรั่งไม่มี
หืมเกรงใจ
Yes, well done.
อ๋อ considerate แปลว่าเกรงใจเหรอ
Absolutely. She's a very considerate person. แปลว่าเขานึกถึงความรู้สึกของคนนั้นมาก
อืม เป็นคนที่เกรงใจมาก อืม
Yeah.
I see I see.
So so เป็นคนที่แบบถ้าคุณไปหาแล้วก็ร้องไห้หรือแบบมีปัญหาอะไรเขาจะนั่งฟัง เขาจะเขาจะเห็นอกเห็นใจ เขาจะเขาจะเป็นคนที่เขาจะไม่ต่อต้าน เขาจะไม่แบบบอกว่าอุ้ยเข้มแข็งหน่อยอะไรอย่างนี้ เขาจะบอกอ๋อโอเค this is considerate.
อืมอืมอืม
คนไทยก็เกรงใจก็ very very considerate people.
เห็นอกเห็นใจนะคำว่าเกรงใจกับคำว่าเห็นอกเห็นใจ is a different.
ไม่ not the same, right?
Yeah.
Considerate means you you
เห็นอกเห็น
you're a kind person who who
ถ้าเห็นอกเห็นใจเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่แบบ เออ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เออ เข้าใจความรู้สึกของคุณ อันนี้คือ เห็นอกเห็นใจ แต่ถ้าเกรงใจ เกรงใจก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดแทนเขาเออ มันก็คล้ายกันนะนะ ก็คล้ายก็คล้าย
มันมันยากผมไม่แน่ใจนะ ผมเองก็อาจจะไม่ไม่ถูกนะที่บอกว่าเห็นอกเห็นใจ
เฮ้ยภาษาไทยนี่ยากจริงๆคุณรู้ฟัง
ยากมากเลย ภาษาไทยยากกับรู้สึกความรู้สึก
รู้สึกเกรงใจจังเลยที่เป็นคนไทยแล้วพูดว่าภาษาไทยยากจังเลย ยากเวลาที่ต้องอธิบายให้ฝรั่งฟังอะค่ะ คุณผู้ฟังนะคะเออ
อีกคำหนึ่งก็คือ generous.
สุภาพมาก ใช่ไหม
No. No.
อันนั้นมัน gentle
You you are very generous. You're a gen you are one of the most generous people I know. เวลามีคนถามว่าใครเป็นคนที่ใจกว้างที่สุด ผมจะบอกว่าออนมาเกษตรพืชผล
อ๋อ generous เหรอ
Generous is is ใจกว้าง
อ๋อ
Generous.
มันก็แล้วแต่กรณีนะ ถ้าถามว่าสามีมีเมียน้อยได้ไหม อันนั้นคุณจะเห็นเลยว่า
Not generous.
นอก นอกจาก generate ไม่ไม่นัด generate และยังใจอำมหิตด้วยค่ะ
<laughs>
Not generous sure and black heart too อืม
Kind.
ใจดี
Yes, absolutely. Reliable. This is a good one too.
ยืดหยุ่น reliable
Yeah, มาจากคำว่า rely ที่แปลว่าไว้ใจได้เนี่ยมัน reliable
เป็นคนที่ไว้ใจได้ reliable คนที่ไว้ใจได้
อืม
โอเค โอเค แล้วใจดำอ่ะ คนที่ใจดำพูดว่าไง
นี่กำลังจะเข้าสู่คำศัพท์ที่ไม่ดีอันนี้คือนี่ these are just the good ones.
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า เพิ่ง โอเค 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 โอเค
Yeah, reliable. Trustworthy.
เป็นคนที่แบบไว้ใจได้
ความจริงแล้วสองคำนี้นะ
trust
reliable and trustworthy คล้ายๆกัน
อ่าอ่าอ่าไว้ใจ ได้
Here's a good one. Patient.
Patient เหรอ
Patient.
ไม่แน่ใจ
Patient means ยอมอดทน
อ๋อ
อดทนยอมรอ ที่จริงมันมันมันแตกต่าง
เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูง
Patient คือยอมที่จะรออะไรบางอย่าง ไม่ใจร้อน ก็คือ patient. Yeah, like a teacher, a teacher must be patient.
Yeah yeah
สัปดาห์ที่แล้วผมมีมีกลุ่มหนึ่งที่เรียนกับผมเลย เขาเป็นเขาเป็นวงดนตรีใหม่
อ๋อเหรอ
ของ Grammy
Yes sir.
แล้วก็เรากำลังทำเสียงอะไรนะที่เขาทำไม่ได้
เอาที่ใช้ปากทำมาเหรอ
Z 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 หรือเปล่า Z
โอ้โห Z เนี่ย
เพราะว่าเขาเขาพูดชัดมากเลยทุกคนนะแต่ว่าเขาเขาจะติด Z Z
How to fix?
Uh, we practiced over and over and over and over again. And one or two of them still couldn't get it. But you know, it's something that you can, you keep doing, you keep practicing. You cannot get hot-headed about it. You've got to be patient, very patient. Be patient, everything will be okay. เราชอบพูดอย่างนี้นะ be patient เป็นภาษาอังกฤษ
อือหือ
What about bright?
ฉลาด bright.
Yeah, bright can mean ฉลาด yes, or very bright ก็คือแบบบุคลิกภาพแบบร่าเริงสนุกสนานแบบ
Yeah. อ๋อ
แบบ
เป็นคน alert มาก
yeah, like that is bright.
อืม แล้ว alert แปลว่าอะไรคะ
Alert alert ก็คือ um uh,
กระตือรือร้น
yeah, uh, well, that's enthusiastic กำลังจะมา
active
alert ในภาษาอังกฤษก็คือแบบตั้งตั้งใจทำอะไรบางอย่าง alert ในภาษาอังกฤษก็คือแบบแบบทั้งฉลาดและและทั้งตั้งใจที่จะทำ
อื
alert
ม
ผมจะมองแค่คุณนะอย่างเดียว ผมจะไม่มองอย่างอื่นนะครับ ถ้าผม alert นะ บางครั้งก็น่ากลัว energetic มาจาก energy.
<laughs> พลังงานเยอะ
Yes พลังงานเยอะครับ adventurous.
ผจญภัยเหรอ
Yes เป็นคนที่แบบกล้าผจญภัยนะกล้ากล้าทำอะไรใหม่ๆ adventurous uh,
ชอบ
enthusiastic
คืออะไรคะ
กระตือรือกระ
กระตือรือร้นอ่า
ดือรือร้น
active ได้ไหมเหมือนกันไหม
Yes คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็โอ้ให้ไม่ไม่เหลือสี่ witty. You're witty.
แปลว่าอะไรคะ
Witty แปลว่าอารมณ์ขัน
Can you spell?
W I T T Y.
คุณแอนดรู do you know เมื่อก่อนขำมากกว่านี้อีก เมื่อก่อนคุณผู้ฟังปุ๊กเป็นคนอ้าวอารมณ์ขันเยอะกว่านี้นะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับที่ทำให้คุณหมดอารมณ์ขันนะครับ
อ่า คือว่าตั้งแต่ทำบริษัทแล้วก็มีโควิดโควิดอะไรเงี้ยโควิดมันกินอารมณ์ขันไปเยอะเหมือนกันนะฮะ
อืม จริงๆ this is very true actually.
โอ้ยจริงๆปุ๊กขี้เล่นคุณอนุปุ๊กขี้เล่นปุ๊กคุยเก่งกว่านี้อีกปุ๊กฮากว่านี้อีกเดี๋ยวนี้ลดน้อยลงเยอะ <laughs> ไม่แหมเป็นบางครั้ง
จริงเหรอครับ
อืม
ใกล้จะจบแล้วครับ um,
ต่อไป
laid back.
คืออะไรคะ
โอเค คนไทยชอบ
back แปลว่าหลัง
เอ่อ laid back คนไทยจะชอบคำว่า chill ๆนะครับ
อ๋อ
ฝรั่งใช้คำว่า laid back
แปลว่า
แบบสบายสบาย
สบายสบาย
มันแปลว่า laid back laid back means กำลังกำลังเอนหลังอยู่
เอนหลัง อ๋อ lay back โอเคสิ
Very laid back. Are you laid back? Don't I don't think so.
sometime and you
Uh, no, I don't think I'm very laid back.
เวลาสบายๆปุ๊กก็มีตอนที่ปุ๊กอยู่บนเตียงไงนอนอ่ะ
Yes, absolutely. Everybody's laid back at that time.
แต่ทันทีที่ลุกออกจากเตียงคำนั้นก็ละลายไปซะ
What about fearless?
What does it mean fearless?
Well, less ตอนท้ายคำมันแปลว่าอะไร Less.
Less น้อย
Yes แปลว่า
กลัวน้อย fearless เป็นคนที่โอ้ก็ตรงข้ามกับคำว่า
Yes.
ก็ถ้าเขากลัวน้อยแสดงว่าเขากล้ามาก
Yes, fearless.
อ๋อ fearless
Yeah, actually, กล้าหาญ his name in English is Fearless.
Fearless is the same as a brave.
Yes.
Okay.
It's the same as brave, same as courageous, same as fearless. These are all the same thing.
อืมอืมอืม I like I like fearless.
ไม่ ไม่กลัวอะไรเลย
อืม อืมเข้าใจ
It's fearless. I like that too. Actually, I like that one and adventurous. I like those two there.
Yeah อ่า same same same.
And the last one is ambitious.
What does it mean?
Ambitious is ทะเยอทะยานใช่ไหม
อ๋อทะเยอทะยาน
ทะเยอทะยาน
ทะเยอทะยานคืออยากทำให้ดีขึ้นอยากได้ดีขึ้นอืม
อืม This is ambitious in English.
ทะเยอทะยานในภาษาไทยอ่ะจะจะออกมาในแนวทางที่ไม่ดีเหมือนกับทำอะไรเกินตัวเกินบุญวาสนาตัวเอง แต่ คำว่าทะเยอทะยานของฝรั่งอ่ะดี
Oh, really?
ใช่ไหมฮะแต่ปุ๊กว่าปุ๊กเห็นด้วยกับคำว่าทะเยอทะยานเป็นคำที่ดีนะ
ผมมีอะไร ผมมีอะไรจะบอก
What?
English um, ambitious is the same.
อ๋อความหมายเดียวกัน
Sometimes it's a negative meaning, ambitious.
อืม ambitious
He's very ambitious. คือแบบ
เป็นคนที่ทะเยอทะยาน
อืมสูง like that แบบไม่อาจจะไม่ดี
อืม อืม understand.
But actually I like people who are ambitious.
อือหือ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 
I like people who are ambitious.
Me too, me too. Everybody should to have ambitious
Yes, everyone should be ambitious.
ambitious.